เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้พิจารณารางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ครับ กระผมนายพีรวุทธิ์ สีตาบุตร ศึกษานิเทศชำนาญการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ผู้เสนอขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดประเภทศึกษานิเทศยอดเยี่ยมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ด้านบริหารจัดการ ขอนำเสนอผลงาน และหลักฐานเพื่อประกอบการพิจารณาของท่าน คุณสมบัติเบื้องต้น ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษา ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการสอนสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และเข้ารับ ราชการด้วยตำแหน่งครูเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2551 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2561 รวมระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งวิชาชีพศึกษานิเทศจำนวน 4 ปี 2 เดือน ข้าพเจ้ามีคุณสมบัติเหมาะสม และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ข้าพเจ้ามีคุณสมบัติเหมาะสม มีการครองตน ครองงาน ปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าขับเคลื่อนสถานศึกษาในสังกัดทำให้มีผลการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 3 รอบที่ 4 ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน และส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ในสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ของนักเรียนชั้นม.6 สังกัดสพม.ลำปาง ลำพูน สูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยทั้งปีการศึกษา 2563 และ 2564 นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้รับรางวัลระดับชาติ อาทิเช่น รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัล MOE Award รางวัลพฤหัสบดี รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี และรางวัล ข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดลำปาง ส่วนที่ 2 คุณลักษณะทั่วไป 2.1 สมรรถนะในการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 สมรรถนะในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีการวางแผนการนิเทศ และดำเนินการนิเทศตามแผนที่วางไว้ มีการใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงานทำให้งานได้รับความสำเร็จ องค์ประกอบที่ 2 คุณลักษณะ ของบุคคล ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ขยันหมั่นเพียร มีจิตสาธารณะ มีความเป็นประชาธิปไตย ใจกว้าง และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอ องค์ประกอบที่ 3 ปริมาณและคุณภาพการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีการนิเทศไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละ 3 ครั้ง มีการจัดทำคู่มือการนิเทศ มีการบันทึกผลการนิเทศ และรายงานผลการนิเทศอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ 4 การติดตามและตรวจสอบ ข้าพเจ้ามีการรายงานโครงการที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ทำให้งานประสบความสำเร็จ องค์ประกอบที่ 5 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้ามีงานอื่นๆที่รับมอบหมายไม่น้อยกว่า 10 เรื่องต่อปี ซึ่งทุกงานที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจะทำงานอย่างเป็นระบบ สร้างสรรค์ทำให้งานประสบความสำเร็จ องค์ประกอบที่ 6 งานสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อหน้าที่ ข้าพเจ้ามีงานความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานในตำแหน่งศึกษานิเทศไม่น้อยกว่า 3 เรื่องต่อปีการศึกษา และทุกงานข้าพเจ้าได้สร้างสรรค์การทำงานอย่างเป็นระบบและใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงาน การออกแบบกระบวนการดำเนินงานของข้าพเจ้าตามโครงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยใช้ PDCA plus Ring Model อันมีพื้นฐานมาจาก PDCA หรือวงจรคุณภาพของเดมมิงผสานกับ Ring Model ดังนี้ P Plan การวางแผน D Do การลงมือเก็บข้อมูล C Check การตรวจสอบ A Act การเสนอเพื่อปรับปรุง R Realizations การสร้างความตระหนัก I Interest การสร้างความสนใจ N Network การสร้างเครือข่าย และ G Go to the future การมุ่งไปสู่อนาคตพร้อมกัน ข้าพเจ้าได้มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานโดย 1. เผยแพร่ต่อผู้ปฏิบัติงาน 2. เผยแพร่ต่อผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 3. เผยแพร่ในที่ประชุมวิชาการและการแลกเปลี่ยนในวิชาชีพศึกษานิเทศ 4. เผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ อาทิเช่น เพจ พระบรมราโชบาย สพม.ลำปาง ลำพูน เพจ ครูสังคมศึกษา สพม.ลำปาง ลำพูน จากการดำเนินงานของข้าพเจ้าทำให้สพม.ลำปาง ลำพูน ได้รับคะแนนการประเมินมาตรฐานประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ปีงบประมาณ 2563 ในตัวชี้วัดที่ 11.4 ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธในระดับ 5 คะแนนเต็ม นอกจากนี้ในการประเมิน ตามตัวชี้วัดที่ 6 ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานตามโครงการพระบรมราโชบาย ก็ได้รับคะแนน 5 คะแนนเต็ม ถือได้เป็นความสำเร็จของการขับเคลื่อนของข้าพเจ้า โดยใช้ PDCA plus Ring Model ครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการดำเนินงานของข้าพเจ้า ภายใต้ PDCA plus Ring Model ที่ข้าพเจ้าได้มุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของราชการของประเทศ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพงาน พัฒนาตนเอง เป็นข้าราชการที่ดี คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ด้วยหลักการที่ยึดดังนี้ครับ มุ่งพูดคุยประสานให้เข้าใจ เอาใจใส่อย่างชิดใกล้ให้เข้าถึง สร้างความตระหนักเน้นส่วนร่วมด้วยคำนึง บูรณาการอย่างทั่วถึงสู่การพัฒนา ทั้งหมดนี้คือภาพรวมความสำเร็จของข้าพเจ้า นายพีรวุทธิ์ สีตาบุตร ศึกษานิเทศ สพม.ลำปาง ลำพูน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ติดตามการรับชมและนำเสนอข้อมูลครับ